MIYUKI สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับ map ยืดหดยืดหดผ่านด่านไปให้ได้นะคะ เราจะต้องปรับขนาด อ่ะ เห็นไหมชาวบ้านคนนั้นน่ะ <laughs> เราจะต้องปรับขนาดไซส์ให้ถูกต้องเพื่อที่จะผ่านด่านนั้นๆไปให้ได้อุ้ยแนว obby ที่เราชอบชอบเล่นจังเลยเล่นไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าไม่ใช่กระโดดเนี่ยชอบมาก เพราะงั้นวันนี้เราจะมาท้าทายในการยืดหดกันนะคะ มาดูกันซิว่ารอบนี้เราจะใช้เวลาไปกี่นาทีในการผ่านด่านทั้งหมด โอ้โหตัวเบลอเชียวนาย <laughs> โอ้ยตัวเล็กน่ารักแล้วอ่ะ อย่าเสียเวลามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาค่ะ แหมยืดหดนี่นะคะ ใช้แถบนี้เพื่อเปลี่ยนขนาดของคุณ อ๋อ ขอลองหน่อยตัวใหญ่แค่ไหนได้แค่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่มันไททันปะเนี่ย ไหนย่อสิ อุ้ยนั่นแหละไซส์แบบ mini mini อุ้ย อู้อ๋อห้ามโดนห้ามโดนแดงๆปะถ้าโดนแล้วก็ตาย เอ้า ก็ไม่ตายดิ มันแค่ตืดตืดตืดเฉยๆ โอ้โหดีจังเลย ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ถึงกับตายค่ะทุกคน เกมนี้ไม่โหดร้ายเกินไป หดตัว ปาวิ่งเลย โอ้กระโดด อ่ะ มากลับมาเป็นไซส์ปกติแล้ว โอ้ อันนี้น่าต้องใหญ่ไว้ก่อนหรือเปล่าวื้อเออ โดดสูง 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 เอ้า เขาเปลี่ยนไซส์ให้เราอัตโนมัตินะคะ เวลาเราผ่านแต่ละจุด checkpoint อะค่ะ กระโดด เออ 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 ไปค่ะ ไปค่ะ โดด เน้นสูงไว้ก่อนดีไหม กลางๆ อ่ะ กลางๆ ประมาณนี้ โดดกำลังดีไหม ไม่ เล็กกว่านี้หน่อยนิดนึง เออ โอเค ได้อยู่กำลังดี กำลังดี กำลังดี มาค่ะ โอ้ มา ไซส์ไททัน โดดถึงไหม ถึง เออ ไททัน ไททัน กระโดดข้ามตึกกันเลย โอ้โห อ๋อ ตกใจนึกว่าให้กระโดดข้ามตึกเมื่อกี้ ใจหายเลย ย่อย่อส่วนค่ะ อ่ะ ไปทางไหนอ่ะ อ่ะ เขียวแล้วกัน เออ เขาต้องหลอกเราเนี่ย เขาต้องเขียวเรื่อยๆอีก เชื่อชัวร์นะ เห็นไหม โห อะไรกันน่ะ ทำไมไม่ชอบสีแดงกันไม่เข้าใจเลย สีออกจากมงคล สีน่ารักจะตาย วิ่งแบบตะมุตะมิ เอ้ย ฉลาด เอ้ย เออ แบบไททันใช่ไหมเออ ฉลาด ต้องกระโดดข้ามอย่างนี้ เออว่ะ เออว่ะ ใช้ความฉลาดของชาวบ้านเขาเมื่อกี้ <laughs> มา ใหญ่ขนาดนี้จริงเหรอพ่อหนุ่ม มันใหญ่ไปหรือเปล่าอ่ะ ได้อยู่ใช่ปะปึ๊บ กระโดดข้าม เออ ไปค่ะ เปลี่ยนไซส์ อ่ะ ไม่ ไม่ checkpoint อ่ะ เออ <laughs> งงเลย ไม่ checkpoint ไม่เปลี่ยนให้เราอ่ะ อุ้ย นาย นายชุดอะไรกันนะ แต่งเป็นเด็กน้ำลายยืดกันเหรอ วิ่งก่อน วิ่งก่อน เอ้ย easy ง่าย สบายสบาย อ่ะ โดนไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเราใช้ตัวใหญ่กระโดดข้ามทีเดียวเลยได้ปะคะ ได้ปะ ไม่ได้ แต่ไม่ตายว่ะ <laughs> ไม่ได้แต่ก็ไม่ตายอะเอาตัวใหญ่เลย ก็ไม่ตายดิ เอ๊ะแต่คนนั้นทำไมเขาตายอะเราบั๊กปะเนี่ย อูเราใช้การบั๊กให้เป็นประโยชน์ค่ะทุกคน ยังไงเราก็ไม่ตายค่ะ <laughs> เราได้เราได้อิทธิพลจากการไม่ตายเพราะงั้นเราจะผ่านไปเรื่อยๆอย่างนี้หูอย่างขี้โกงอ่ะโกงมาก โกงจริงโกงจังโกงจังๆอ่ะโกงจริงๆไปค่ะตัวเบลเลอร์ วิ่งวิ่งวิ่งโดดเอ้ย โห ง่ายๆเนื่องจากว่าบั๊กแล้วเราไม่ตาย <laughs> สไลด์สไลด์สไลด์อะสไลเดอร์วืดกิ้งกิ้งโอ้โห โอ้โหโดดไป ใช้ตัวใหญ่ไปเลยกระโดดข้ามไปเลยไม่ไม่เดินผ่านเส้นอะไรทั้งนั้นกระโดดข้ามเลยเออง่ายๆ ไป ใหญ่ต่อใหญ่ต่อเลย อ๋อมีมีช่องช่องเล็กให้ด้วยเอ้า โธ่เขาไม่ให้เรากระโดดข้ามนะคะเป็นบังคับ ไฟบังคับกลับไปตัวใหญ่ กลับตัวเล็กต่อเออ นะ ตัวใหญ่เลย เนื่องจากเราบังนะคะเราโดนตอนนี้ก็ไม่ตายไม่ตาย <laughs> ขี้โกงจังเลยอ่ะ มิวกี้ทำไมมิวกี้เธอเป็นคนแบบนี้เธอขี้โกงเกินไปเปล่า อ่ะข้ามต่อ กระโดดข้ามเงิน เงินกระโดดข้ามเงิน โอ้ ไป ข้ามตัวเล็กๆมุ้งมิ้ง ตัวใหญ่ไปเลยกลัวอะไรไม่ตายไม่ตาย กระโดดข้ามได้ปะไม่ได้เหรอสมมุติว่าเราเป็นตัวใหญ่แล้วขึ้นบนหลังนี่ได้ปะ เออเอ้ยไม่เป็นไรด้วยบั๊กติดบั๊ก <laughs> โคตรโกงเลยอ่ะ น้องๆหนูๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะเราต้องผ่านไปด้วยเอ่อความเก่งของเรานะคะไม่ใช่มาโกงกันอย่างนี้ <laughs> แต่ถ้าถามดิฉันว่าจะรีไหมไม่ค่ะดิฉัน happy นะตอนนี้ค่ะไม่ตาย <laughs> โกงมากเอาละ ด่านกระจกเหรอ มันจะต้องเป็นสารฝั่งเขียวชัวร์เห็นเอ้าหลอกนี่นะ อ่ะตายครั้งแรกแล้วค่ะ แสดงว่ามันต้องมีมันต้องมีตายอีกแน่เลยเอ้าโดดไม่ถึงอ่ะเอาใหม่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 ปรับขนาดก่อนขนาดตัวไม่ได้ขนาดตัวไม่ได้ ต้องอยู่ประมาณนี้เมื่อกี้เขียวไม่ผ่าน ขีเขียวอ่ะ เขียวต่อปะ เอ้า สลับกันเหรอฟันปลาปะ ใช่ไหมเป็นฟันปลาแน่เลย เขียวแดงเขียวแดงแล้วก็ไม่เลือกละกดข้ามเลย <laughs> อุ้ยวัว ข้ามวัวได้ปะ นี่ไง ไม่ต้องไปลอดอะไรทั้งนั้นกระโดดข้ามไปเลย ข้าม ไปฮะโดด อึ๊บ โอ้โห ชิลมากวิ่งแบบวิ่งฉิววิ่งฉิว ไปผ่าน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวตายเลือกไซส์ใหญ่เลย ไม่ต้องกลัวตายไหมแค่โดนติดติดเอง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สิบสิบหนึ่งร้อย ศูนย์ศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์ห้าสิบลบห้าสิบศูนย์หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งไป ชักโครกว่ะ เฮ้ยนายนายจะกินเราอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเวลาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้รู้เลยว่าต้องออกทางไหน ลิ้นนายยาวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะนายกินชักโครกด้วยเหรอเนี่ยถามจริงยูนิคอร์นก็กินเหรอ เอาเอาเข้าปากอัตโนมัติเอ้ยหนูตายในนี้เลยคนก็กินด้วยเหรอ เบอร์เกอร์นี่เข้าใจได้นะ อ่ะต้องตัวเล็กถึงจะผ่านไปได้อ่ะรอดรอดเออ ชัดเลย ชัดเลยข้างบนนี้เป็นท่อลำเลียงปล่อยออกมาจากชักโครกแน่ๆเลย ชัดเลย อีกแล้วทำไมนะ ทำไมเวลาเล่น obby ทีไรจะต้องกลายเป็น ตลอดเลยอ่ะไม่เข้าใจ วิ่ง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 โอ้โห speed speed สุด อ่าตัวเล็กก็วิ่งเร็วมากเลยอ่ะเล่นตัวเล็กดีกว่าเออวิ่งแบบนั้นล่ะดูตาค่ะถ้าวิ่งดิเตมุตมีอ่ะ โดดโดดโดดบุ้ม เมื่อกี้เห็นสีแดงแวบๆน่าจะ เฉียดฉิวการตายมาแล้วอีกแล้วแล้วหรือเปล่าพูดไม่ชัดแล้วเนี่ย <laughs> ลิ้นพันละ อู้ อุ้ยข้างหน้ามีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายจับมืออะไรกันด้วยอ่ะ อย่าแตะสีแดงอย่างนั้นเหรอ ทำไมอ่ะสีแดงมันมีปัญหาอะไรอ่ะโดนก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเห็นไหมไม่มีปัญหาอะไรเลย สีแดงออกจะดีจะตายสวย โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่มีขนสีแดงมีหูกระดิกไปมาและมีหางสายไปมาได้โคตรน่ารักเลยเนอะ <laughs> ปะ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 มัวแต่อวยตัวเองตรงนั้นมันคืออะไรอะคะเขาจับมือกันทำอะไรกันหรือเราต้องกระโดดข้ามหัวเขาไปลูกตัวใหญ่แบบพี่บิ๊กเบิ้ม ชัวอะไรโอ้โหข้ามหัว ข้ามหัวข้ามหัว เออเส้นทาง อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ย กระโดดไปไหนอะ อุ้ยมีเตียงนอนด้วยทุกคนถึงเวลานอนแล้วเหรอ เอ้ยนอนกันดีกว่า ไปทางไหนต่อ ทางนี้ เปลี่ยนเป็นพี่บิ๊กเบิ้มโดดลงโดดลงไซส์ปกติเออ เล็กกว่านั้นอีกอะ อู้ ตัวใหญ่ไปเลย กระโดดข้ามไปเลย โอ้โห ได้ได้ปะ ไม่ปีนนะทางนั้นกระโดดเลยใช้วิธีการกระโดดนี่แหละเร็วสุด รางรถไฟแบบตัวใหญ่ดี เออเอ้ยเอ้ยทำไมมันเร็วจังอะ ไม่อยู่ก็เร็วขึ้นมาเฮ้ย โอ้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 น่ากลัวจังเลยมาขึ้นข้างบนกันเถอะอุ้ย อ๋อพอเหยียบแล้วมันก็จะหายไปนี่เองเหรอ เราอย่าไปใกล้คนนั้นนะคะเดี๋ยวสะพานมันจะหายระหว่างเราเดินอันตรายอันตรายเรายิ่งเก่งๆอยู่ด้วย obby เนี่ยเก่งมากเลยเกมพวกเนี้ยเก่งแบบ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาว่าจบแล้วเหรอโอ้โหจบไวมากโอ้โหยังไม่ขนามือเลยเนื่องจากติดบั๊กแล้วก็ไม่ตาย <laughs> เอาละค่ะเราใช้เวลาไปประมาณสิบนาทีนะคะทุกคนโอ้โหทำสถิติใหม่นะคะเนี่ยเราใช้เวลาไปทั้งหมดสิบนาทีปกติจะอยู่ประมาณยี่สิบนาทีถึงสามสิบนาที <laughs> แต่ครั้งนี้นะคะเกมติดบั๊กไม่ใช่ความผิดของเราเพราะงั้นเราถือว่าเราเก่งเนาะ <laughs> ตบมือ <laughs> โอ้ยตัวเล็กก็น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> แบบเด็กน้อยอะไรเงี้ยเด็กน้อยเขาเป็นวัยที่แบบน่ารักน่ารักเนาะเรียกว่าไงอะเยาวชนก็จะอยู่ในช่วงแบบอายุสิบแปดลงไปอะไรเงี้ยเราก็ควรจะให้เขาแบบว่าเติบโตมีความสุขแล้วก็ได้อยู่ในวัยที่สมควรของเขาเนาะเราไม่ควรจะไปทำอะไรที่มันเสื่อมเสียต่างๆถ้าเราไปทำอะไรที่ไม่ดีก็ต้องรับผลแห่งกรรมไปนะคะวันนี้มาแปลกนะ MIYUKI อ๋อ MIYUKI ไม่ชอบเรื่องแบบนี้ค่ะเลยต้องพูดหน่อยเพราะว่าเกลียดค่ะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ MIYUKI นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะไปแล้วค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย